ยาลาตาสรตนาตยาสสาธุกังนะโม
โอมะ
มกาติตาสตาสวัตถุตยาสปินโม
การะ
ลาภภาเวนวิกาจันตุอุปัทวานโม
น้อยคนนี่ มีน้อยคน คือมีน้อยแท้ คนคือน้อยแท้
รานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโม
อ๋อ
กาล
รัสเต
สติ
เชนะวิเทมิโหมิ
เต
เอ
ท
ทวา
เสวนาจะภา
ปาลานังปันดิตานันจะเสวนาปุญญาจะปุ
ชนี
ญาณังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรู
ห้ามห้ามสวดอะไรห้าม นี่พามบ่
ปเทส
สวาโสจะ
ตามนี้แล้วจบแล้ว
สวดอะไร
ปุเพจะกต
แล้วแล้ว
แล้วเหรอ
ปุญญาตาอัตตสัม
แล้วว่างหัน
มาประท่านนะ
มาปเน
ติ
จะเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสัจจันจะ
เสปั
ปัญจวิรโย
หาตากล้องบ่มีนั่นน่ะ
จะสุเสกิโต
พอดี ไปเลือกตั้งมาบ้านนน
สุภาสิตา
ออก
วาจาเอ
เลือกตั้งไอ้เก้าโมงกว่าออกมานี่เก้าโมงกว่า
ตัมมังคลมุตตมังมา
เจ้า ตำบลขุยคือตำบลหนองบัว
นันจะธรร
ธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห
ตำบลคุย บ่ได้ลงให้ไปดอกสองเที่ยวเราเที่ยวก่อนสส
อนวัชานิกาม
สจอ่ะ
มานิ
นิเอตัมมังคลมุตตมัง
บ่หูจากไปบ่ลงให้ ไปเลือกซื้อ เอาแตบัตรย้อนซื้อ
อาลติวิ
ใส่สิทธิ์
วิร
อ่า
รติ
ติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะตัม
เม
สเอตัมมังคลมุตต
สุ
ตั้งตั้งตั้งภาษาบอก
มังกาลโว จะนิวัต
อ๋อ
ตัว
จะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะ
เป็นนั่งเป็นปูนวะ ฮะปูนวะ
ธรรม
มัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะ
โสว
ปัจจสตาสมนานันจะทัสสนัง
กาเล
เรนะธรรมัสสกาจเอตัมมังคลมุตตมัง
ตโปจะ
จะพระมจริยันจะอริยสัจจานัทัสสนานิพพานะ
สัจจิ
จิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโล
กธรรมเม
เมหิกิตังยาสนกัมปติยโสกังวิรจัง
เข
มังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิ
สานิ
นิกัตตวานัสสะปัตตมปราจิตา ปัตถโสติงกาจันติตันเต
สัง
มังคลมุตตมันติ
ยังกินจิเวตัง
อิตวามุรังวาสเกสุวายังรัตนังป ณีตัง
นโน
สมังอาจิตถาคเตนะอิทัมปิโพเตรัตนังปณิ
ตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยตาชกาสกยามุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิจินติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโทปริวันนเยสุจินสมาธิมาตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสมนเวช
ชติ
ธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
เยปุค
คลาอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิ
โหนติ
ติเตทากินายาสุขตาสสาวกา เตสุทินนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเกรัตนังป
ปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโย
ตามนัส
สาทันเนนะเนกามิโนโกตมสาสนัมหิเตปฏิปัต
ตา
มตังวิไคหรัตามุทาเนพุติพุญจมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรา
นังน
นวังนาติสัมภวังวิรัตกิตายติเก
ภวัส
สมิงเตขีนพีจาอวิรุณิจันตานิพันติเท
ราย
ยถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนัง
ปณิตั
ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ยานิทาภูตานิ
สมากตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตัง
เท
วมนุสปุจิตังพุทธังนามาสา
มสุวัติ
โหตุยานิทาภูตานิสมากตานิภุมมา
นิวาย
ยานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุส
ปุจิ
ตังธัมมังนามาสามสุวัติโห
ตุยานิตพุตา
เมาเหล่าที่ครบมาส่ง เอาไว้ให้ลูกพี่
รถจักรยานห้างไหนป่ะ
นิสสัพพตานิภ
เออ
มีจักรยานห้างห้างไหนป่ะอยู่
มานิวายาเมวะอันตริเข
ไม่หยัง
พอดี
ตถาคตัน
ลูกตะลิดขาขาตั้งมันบ่ดีหาของเก่าใส่
โนนะโมตปุทิตังสังฆานามาสา
จักรยาน
อ่าขาตั้งจักรยาน
มสุติโห
อยู่ใสจังหวัดสิมี
ตุเมตัญจะสัพพโลกัส
รถจักรยาน ขายของเก่าดิ
มิมา
ผู้ใดขายของเก่าใครมีไหมขายของเก่าไหม
นี่
โอ้อยู่บ้านพระเยซูหมงบ่ล่ะ
โอ้เขาคนไปขายเบิดแล้ว
เพิ่นเอาของไปขายเพิ่นอะไร
เมื่อไรบ่
โต
เนี่ย
จะจริยัง
มาเบิ่งอยู่บ้าน
ขายบ่ล่ะถ่ายคลิปบันทึกบ่คือถ่ายอยู่
จะสัมปะทังอเวรังอสปัตตังเอตัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตัสสวิกตเมโท
อยู่บ้าน สามคัน มาถามมาเบิ่ง ขาย ยายเท้าไอ้วันไปขายเบิด จักรยานเก่า สมัยบักสันสามคันนี่
เอตังสติงอธิท
บ่ถอด สิเอาตะขาอย่างซื้อๆติ
ยาพังมเมตังวิหา
ถ้ามีก็อยากได้ขายยังถ้า
รังอิธมาภุเท
ถ้ามีรถตัวเก่ารุ่นเก่านะ
เนจานุปคัมมะ
รุ่น รุ่นสามสิบปีเที่ยวอยากได้เยอะ
ทัส เนนะสัมปันโนกา
เศษมันเศษเล็ก
เสียวไปหยัง
เมสุวิเน
เอามาซ่อมเด้อ
ยเยทังนะอิจาตุปัปส
ซื้อตัวใหม่มา มันบ่คือตัวเก่าบ่มัก
ยังตุมาเรติ
รถรุ่นเก่าน่ะมัก
มีแต่ตาจระเข้แต่แล้วแต่ไปพอนี้วิเชียน
มาโน
มีก็ดีตัวเก่านะ
บ่มีดอกมันมีแต่รุ่นใหม่
มือว่านขี่รถมา
ตานิสิริ
อยู่ไอ้ปากทางมานี่
นิอหิริสิกาสตปฏิมุตตานาภิ
คนบางกระเบื้องพ่อเฒ่าขี่มาเจอพอดีรถรุ่นเก่าจักรยานตัวเก่านะ
อันจากได้สิบอกไปซื้อ
สรโมติกาปตาเมรากากตาเม
ต้องจอมพุ่น บอก แฮมบักฮัมเมอร์
บริตาปฏิกมัน
ฮัมเมอร์รุ่นบักยังไง
บ่บ่เอาตอนนั้นเอา
ตุพุทธานิโต
รุ่นของหมู่พญหลี
หังนะโมภะคะวะโต
เอาไอ้หมูไอ้ตัวแม่นะ
สัตตานังสัม
ส่งตัวแม่แต่ส่งรุ่นเก่านะรุ่นสามสิบปีเดียว
สัมพุทธา
พูดแล้วสแตนดาร์ด พวกสแตนดาร์ดพวก
อุเทตยัญจักขุมาเอก
ตาจระเข้พูดแล้ว
ไอ้บางปีสี่สามนี่ซื้อมาขี่เลย
ราชา หริสวันโน ปัทวิปภาโสตันตังนามาสามิหริสวันนังปัทวิปภาโสตยาจักขุตาวิหเรมุติวสังเยภามารา
ขี่มาแต่ขี่ไม่ขายดิปีสี่สาม ขี่มาตาลอมขี่พัง บัดนี้ บักรวย ขายเสร็จเลยก็บัดสิไปซ่อมเนี่ย ของมันน่ะ ซื้อซื้อ ข้อมาใส่ซื้อทุกอย่างรอมาใส่ไหม
ตุสัพพธรรมเมเตเมนะโม
อยากได้รุ่นเก่า เอาของเก่าไอ้
เต ปาลยันตุนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิยานะโม
แต่ว่า บางปลายปี ไอ้กฐิน
วิมุตตานัง
บางกฐินปลายปีไปซื้อบ้านน้องจิก
ติยาหิมังโกป
เห็นไหมน้องจิกไอ้
ริตังภะคะวะโมโล
ไม้โศกนะ สามพันมันลดให้สองพันแปดแต่รถรุ่นใหม่เนี่ยจักรยานตัวใหม่
รติเตสนาอภิตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปัทวิปภาโสตันตังนะ
มาประทานไอ้ ไอ้ ขวดนะ
โอ้ยป่านนี้เลยสาวขี่จักรยาน
มาสามิหริสวันนังปัทวิปภา
ออกกำลังกายแล้ว
ตยาจักขุตาวิหเรมุรติเยภ
มันต้องหยดหยดคนนะไอ้ต้องไอ้ลดตัวลงมา
มนาเว
เฮ็ดให้ตัวพอดี
ตตุสัพพธัมเมเต
เฮามีความสามารถ
เมนะโมเตกมัน
มอไซค์มีสองคัน เงินสิซ่อมบ่มี
ยันตุนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิ
เดือนก่อนนี่บางไอ้บางไอ้
มีแต่รถหลานข่อยละทีมกองเอเล่ตานานะโม
ยานะโมวิมุต
ไอ้
วิมุตติยาอิมังโคปริตังกัตวาโม
หัวเทียนหัวเทียนมันสึกไอ้มันไอ้มันเปลี่ยนเกี่ยว เอาไปซ่อม เงินผู้เฒ่าหกร้อยวัด
โร วาสมกัปปยิติอัติโลเกสีละคุโน
บ่พอ หกร้อยเก้าสิบ ไปค้นเงินผู้เฒ่ามาหกร้อยบ่พอดีได้ไปคนหาเงินเก่าเงินเศษกระเป๋า
สัจจังโสจ ยโลจยาเตนะสัจ
บ้านนนหัวเทียนหัวเทียนมันมันหลุด
จตา มิสัจกิริยามนุตตรังอาวจิตวาธรรมบาลัง
มันตีบอกไหม มันมีอยู่มอไซค์สองอันแต่ว่า บ่มีเงินซ่อม
สริตวาภุ
ขี่ไปน้องไผ่สามสี่มือเหรอขี่ปั่นนะปั่นออกกำลังกาย
เอติเม สัจจปรมวาสายสัจจกิริยาม
เอาเงิน
ตังสันติปากาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหัสสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิเกวะเจสิโสรสกริสานิโตตังปัตตวายทาสิเกสัจเจนะเมสมนาทิเยสาเมสัจจปารมีติ
วิปัสสิสานมัตถุจัก
จักุมันตัสสิริมโตสิเกสตินามาตุสัพพ
ภูตานุกัมปิโน
เวสโพสนมาตุนะหาตกาสตปาสิโนนามาตุกปุสัน
ทัส
สมารเสนาปมาติโน นาคมนัสสนมาตุระ
มนัส
สาวสีมโตกัสสปะสนมาตุเวมโมตัสสะสะปติ เทระสะสนมาตุสกยปุตตสสิริมโต
ลอตเตอรี่ไปเนี่ย
อิมังธัมมมเตเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเย
ศาลเจ้า
ปิเนปุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิโสเต
โทษนะ
จนา
โทษนะ
ปิสนามหังตาวิตสา
เบิ่งได้ไหมไทยเอาก็ได้
ตังเอ
เขาเบิ่งได้ งานบางส่งงานไทยหาคลิปหกคลิป
เห็นว่าเขา ไ
ไทยเห็นว่าเหรอพวกเจ้าสมัย ตั้งแต่ไอ้ กฐินมา อยู่ที่นี่แหละในเครื่อง มาประทันนี่ส่วนไอ้หมอพามนะ แต่ว่ายามมาตอนนี้แต่ไทยดิ หมอพามนะ ไปเลือกตั้งมา เก้าโมงกว่าออกมาเก้าโมงกว่า ธรรมดาพระไอ้เวสสุวรรณต้องมีครูดิ ใส่ขวาดิ ต้องมีใส่ขวาแบบไอ้บ้านนางอ่อน
เดี๋ยว
มันจะมาใหม่อยู่ มันเฮ็ดแทนไว้แล้ว บ่ทันได้สั่งมา
คือไปเฮ็ดนี่บ้านบ้านขี้เหล็กนี่รอเป็นไผเบอร์เลย
ติ
ปีปีที่เราเคยไปเจอไอ้ เขามารอคุยสมุทรปราการ
โอ้
ไปส่งสมุทรปราการใส่กระบะคอยไปเจออยู่ไอ้ ที่แยกชุมพง ไปท้ายแล้ว
อืม
เฮ็ดคือเด้คุย สีคือเลยแต่เป็นไฟเบอร์
โอ้ไฟเบอร์
ไฟเบอร์มันทนทาน
อืม
มันเบาหอม บ่ได้หนัก ถามมาอยู่บ้านขี้เหล็กชุมพงนี่เฮ็ด
หม้องเขารอเสาน่ะ
อ่า บ่หวยไอ้ข่อยท้ายไว้เยอะเยอะได้เนี่ย
ถามหลวงพ่อพู้นแหล้วผู้มัก เขาบอก
ฮู้ว่าจักบาทนี่
จักบ่ทันรู้เดี๋ยว
แต่ว่าเมื่อวานมันว่าแปดหมื่นแม่นบ่มันสิแพงปานนั้นบ่
<laughs>
แค่ปูนซื่อ
จักเท่าใดแหล้ว
ข่อยว่าถ้าฮอดแปดหมื่นนะไปสั่งมันสิเลยก็ สั่งให้รอ แต่ว่าอยากให้ดีต้องไปเอาไอ้ พระวัด โพธิ์เตียนเนี่ยวัดไอ้ ยังว่าโพธาเตียนมาสวด สวดปลุกเสกนะ ข่อยมีองค์หนึ่งยังเป็นซ้ำนี่ ขอหมู่มา
อืม
วัดจุฬามณีแม่กองดังนี่วัดนี่วัดจุฬามณี
อืม
ดัง พอดีก็ขอไอ้หมูปีก่อนไปแลนรถอยากได้ถามมาพอดีเขามีพอดี ข่อยเคยพาเขานะ
อืม
ว่าได้ยังเราพาก็ได้
เออ
มันพอคือตอนนี้พาไปสงกรานต์กับกฐินไทยมันคืออยู่
อืม
อันนี้คน
บ่มี
บ่บ่มีคนบัง
โอ้
มันงานที่คนบ่บังบังมักงานบุญงานเต้น
อืมคนเขาไปเบิ่งเห็นอันนี้เขาก็เรียนซะ บ่เบิ่ง
อย่างที่คน ถ้าสวดพระยักษ์อีหลีสิเบิ่งอยู่ ไอ้ปี ปีหกหกไอ้วัดนางโทจัดสวดพระยักษ์บ่แม่นข่อยไปมาแล้ว พระยักษ์ต่อไอ้ทีมงานวัดพระวัด ไอ้โพธาเตียน สวดบ่คือกัน
อืม
อันนี้มันสวดบนซื้อ ข้ามปีนะไอ้วัดนางโทจะเขียนว่าสวดพระยักษ์ มันกูใส่โดดกระบะประกาศมันบ่แม่น
โอ้
ข่อยเขามาหลายเที่ยวพระยักษ์ห้าหกเที่ยวแล้ว
นั่งท่อ
บ่หมายถึงว่าอยู่กรุงเทพนะ ตั้งโทสวดมันบ่แม่นทับพันยักษ์สวดมันซื้อ สวดมันนี่ธรรมดาเนี่ย
อืม
บางปีต้นปีปลายปีหกห้าหกหก จักยี่สิบสี่พ่อคนมาเบิ่งน่ะ
อืม
ตุสัพพายาสีลัง
ไอ้สูตรควนคนละคนมามาคนเก่าอ่ะ
ใช่
พอควรนะ
บ่
ทำควร
บ่ ขวัญมาตะวันหน้าตัวนี้
อ๋อไอ้คนก่อนไอ้บ้านมึงย่างนะ
วันเท่านั่นน่ะเท่า
ไอ้สูตรแม่โม่นะยาโม่
กำนัน กำนัน
กลับไปไอ้มาไอ้คนนางยังไงคนบ้าน
บ้าน
มึงย่าง
บ่บ้านนางอ๋อ
นั่งอ๋อ
สัพพโส สัพพโลกโส
ที่บอกว่าไอ้เปียสวนนะ เบิ่งในคลิปไปลงข่าวนะ
ยา
ไอ้ชนบุรี เหตุทางแบบนี้ทางติดวัด ทดอดีตตั้งอยู่ทางข้างทาง ทบทิมพ้นสร้างเท่านั้นบัดนี้ไปเข้าฝันสามมือสามขึ้น เขาสร้างพร้อมเขาไอ้หัวหน้าพร้อม
เออ
ถือกระบองไปถือค้อนไป
เออ
เมื่อกูไปใช้วันไปสิมได้ วันว่า ทุบแตกไปเลยบัดนี้ ไปเก็บมามาไว้บัตรขึ้นสี่เหตุให้ขึ้นมาเลยมามาบอกเจ้าวัดราคาสองแสน เหตุแทนขึ้นนะ
อืม
เพิ่นไปเข้าฝันเลยติดต่อกันเลย เมื่อกูไปเที่ยงไหนนะน้องข่าว ถือค้อนเลยไปสิตี
<laughs>
สร้างกับไอ้คนรับงานเหมางาน
บ่ได้นอนดี
บ่ได้นอนเดี๋ยวฝันติดต่อกันเลย ฝันสองคนเลยเนี่ย ฝันคือกัน
เมื่อกูขึ้นมาเจ้า เมื่อกูไปทิ้งไหน
เมื่อกูไปทิ้งไหนนะเอาค้อนถือค้อนไปตี ไว้คิดในใจถ้ามีโอกาสได้ ไอ้พระเวสสุวรรณไอ้บัตรจุฬามณีมาใส่ไว้ในนี่ถ้าไม่หู้ องค์น้อยมาใส่ไว้ในองค์นี่ มาใส่ติดไว้เลย เอาโอ้ยพอ
หมด ตัวไหนหมดจอตัวไหนมันจะออกตัวนั้นเหรอ
สิบสามนาที